สวัสดีครับ วันนี้บ้านน้อยสีฟ้ามาเผาถ่านอีกแล้ว ก่อนที่ ฝนจะลงหนักกว่านี้ เผาถังนี้ให้มัน หมดเราจะได้ คุม ดีๆเลย เดี๋ยวฝนตกแล้วเผาไม่ได้แล้วชื้น อันนี้เป็นเผาแบบเดิมแหละครับ ใช้พัดลม นะครับกำลังลุก เผาครั้งที่แล้วกระสอบมันยังไม่ได้ใช้เลย เดี๋ยวอันนี้เผาเก็บไว้ก่อน เป็นไม้อันนี้เป็นไม้ รวมๆนะครับไม้ อะไรบ้างไม่รู้เก็บมาจากในป่า โอเคครับเดี๋ยวยังไงมาอัปเดตถ่านให้ดูอีกที ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม ครับสวัสดีครับ วันนี้บ้านน้อยสีฟ้า จะมาทำการเปิด เตาเผาถ่านที่เราเผาเมื่อวานครับวันนี้วันที่2พฤษภาคม 2565 เมื่อวานเผาถ่านไป พาดูสวนนิดนึง กำลังออกครับกำลัง ตรงนั้นจะเป็น ถั่วฝักยาวแต่ยังไม่ออกฝัก อันนี้ถั่วฝักยาว ดูบรรยากาศก่อน อันนี้จะเป็นโซนของสวนนะครับ ก็จะมีต้นมะขามเทศ กับต้น สะเดา อยู่ด้วยกัน อันนี้ยังไม่ได้เลี้ยงอะไรครับทำไว้เฉยๆยังไม่เสร็จ เดี๋ยวเรามาดูเตาถ่านกันครับ โอ้ เกือบเป็นขี้เถ้า ฝาหนัก โอเค น่าจะสุกหมดนะ เดี๋ยวเทออกมาเลย ได้มาแล้ว สุกหมดแหละ ก็พอได้ใช้ครับ เป็นย่อยๆว่ามันเป็นไม้เล็กๆไม่ได้ไม้ใหญ่ ไม้ใหญ่ไม่มี เผาไว้ใช้ครับ ประมาณกระสอบหนึ่งอะ ประมาณกระสอบเนี้ยเผาครั้งนึง โอเค ก็ ขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชม เดี๋ยวมีอะไรอัปเดต ก็เดี๋ยวจะมาลง ให้ชมอีกครับ อันนี้ก็เป็นต้นกาแฟ ไม่รู้จะ เป็นยังไง อยากปลูกอะไรก็ปลูก <laughs> มะละกอ มะละกอเราจะเด็ดยอดนะมะละกอตอนเล็กๆแล้วยอดมันจะแตกเป็นสองยอด สองยอดสามยอดแล้วแต่ จริงจะเด็ดให้มันเตี้ยแล้วมันเด็ดไม่ทันนะมันขึ้นไปแล้ว อันนี้นี่ไม่ได้เด็ดยอดสูงปี๊ดเลย เนี่ยยังไม่ แล้วเลยอันนี้ทำ นานแล้วผุก่อนแล้วมั้ง นี่อ้อย สุดที่ละ โอเค ขอบพระคุณครับ ช่วยกดติดตามกดไลค์กด กระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ